มันก็ผ่านมานานแล้วนะ ฉันได้ตายแล้วถูก reset แล้วเริ่มใหม่ไปกี่ครั้งแล้วนะ ไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ AU การฆ่านี่ก็ยังไม่จบไม่สิ้น ถึงฉันจะทำยังไงมันก็จะจบที่เธอชนะและก็ reset ตลอด แต่หลาย AU ก็แพ้เธอตลอดเลย ทั้งที่เป็น AU bug ทั้งเป็น AU และเป็นน้ำหมึก ในเมื่อไม่มีอะไรที่จะชนะผู้เล่นได้ ถ้าฉันจะขอเป็นผู้เล่นแล้วก็แถมเป็นผู้สร้างด้วยจะว่าอะไรไหมนะ <laughs> เธอสนใจมีช่วงเวลาที่เหมือนกับตกนรกอีกครั้งไหม ชื่อของฉันก็คือ God Sans ไว้เจอกันเมื่อวันนั้นมาถึงนะผู้เล่น